สวัสดีครับพี่น้อง FC พลังบวกทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ ก็เงียบไป 2-3 วันนะครับ ช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทักทายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังคอยติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะครับ ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ผ่านไปด้วยความแฮปปี้นะครับ ของเหล่าบรรดา FC ทุกคนนะครับ ที่เป็น FC พลังบวกของน้องคำหล่านะครับ หลังจากที่ขึ้นแสดงบนวงรุ่งสุริยาใช่ไหมครับ แล้วก็หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ก็เราก็ได้ยินข่าวดีอีกเนาะ เห็นว่ามีกำหนดการที่จะขึ้นวงหมอลำรุ่งสุริยาอีกนะครับ ของแม่ลำไพนะครับ แล้วก็ของแม่นกน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะสำหรับพวกเราพลังบวกทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานนะครับ แล้วก็เราก็จะมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ ของน้องคำหล่าที่จะออกเร็วๆนี้นะครับ ชุดอยากกอดผัวเขาใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในมิติเพลงเร็วนะ เพลงเร็ว ผมว่าเพลงเร็วเนี่ยน่าจะเข้าทางคำหล่าเนาะ พอถ้าเพลงช้าเนี่ย น้องเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ เพราะว่าโทนเสียงน้องเขาพอมาในแนวเพลงช้าเนี่ย น้ำหนักเสียงน้องเขาจะไม่มีพลังเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแผ่ว มันก็จะเบาไป ส่วนเพลงเร็วนะครับ เพลงที่มีคีย์สูงๆเนี่ย ผมว่าน้องคำหล่าร้องได้ดีเนาะ ร้องได้ดีนะครับ อย่างเช่นเพลงอยากกอดผัวเขานะครับ เพลงที่เป็นเพลงเร็วอะนะครับ ที่เป็นเพลงของสปป.ลาวที่น้องเขาร้องเนี่ยก็ดีเนาะนะครับ ก็ดี ค่อนข้างมาถูกทางนะครับ โดยเฉพาะเพลงเร็วนะ แต่เพลงช้าน้องเขาจะเสียงมันจะแผ่วนะครับ น้องก็จะต้องไปฝึกลม เขาเรียกว่าลมหายใจเยอะๆนะ ปอดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะร้องเพลงช้าได้ดีขึ้นนะครับ คือบางทีน้องก็จะ มีปัญหานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ไม่ได้เสียหาย ถือว่าน้องเขาก็ทำได้ดีนะครับ เราก็จะมีซิงเกิลใหม่ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ ก็ถ้านับถอยหลังก็อีกประมาณสัก 2-3 วันใช่ไหมครับ น้องก็จะมา ที่กรุงเทพนะครับ มารับรางวัล กินรีทองคำเนาะแล้วก็มา ให้สัมภาษณ์ รายการวิทยุ FM นะครับ ลูกทุ่งมหานครนะครับ ก็เราก็คอยติดตามให้กำลังใจน้องนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทำแล้วมีความสุขนะครับทำแล้ว แฮปปี้นะครับ ไม่ต้อง มามีดราม่าอะไรนะครับ เหมือนอย่าง คนบางกลุ่มเนาะ ก็ ทำไปทำมาก็ดราม่าทะเลาะกันเองนะครับ ระยะหลังนี่ก็จะมีเรื่องข่าวคราว วงการบันเทิงเนาะ หลายๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องที่เป็นภาพลบภาพ ลักษณ์ที่เสียหายนะครับ แม้กระทั่งคนดังๆเขาก็มีดราม่ากันเนาะนะครับ หลายๆวง นะครับ ดังนั้นเราก็ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ คนจะดราม่าคนจะ หาเรื่องมันก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ แต่ผมว่าระยะหลังน่าจะเบาลงเนาะเพราะว่า ในฝั่งที่เขา ร่วมกันว่าจะปลูกจะปั้น จะเชียร์น้องบางคน ให้มาเป็น จุดดาวเด่นนะครับ แต่ก็ไปไม่รอดนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องดาวเด่นเนาะผมว่าน้องคำหล่าก็ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปดังอะไรมากมายนะครับ ก็เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพยุงกันไป เท่าที่เรามีแรงนะ ผลักดันกันไป ทำแล้วเราก็รู้สึกสบายใจมีความสุขเนาะ นะครับ น้องไป ขึ้นวงที่ไหนพวกเราก็เชียร์นะครับ ก็เชียร์นะครับ ก็ตามให้กำลังใจกัน นะครับ อันนี้ก็มันก็เป็น จุด ภาพลักษณ์ที่ดี เป็นพลังบวกนะครับ แล้วก็อย่างน้อยคือ ทำให้พวกเรามาเจอกันเนาะ ใน YouTube เนาะ ทั้งที่เราก็ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่รู้ เป็นใครมาจากไหนนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย พอเรามา เป็นพลังบวกมาเชียร์คนดีๆ มาคอยปกป้องคนดีๆเนี่ย มันเหมือนกับ คนคิดดีทำดีมารวมกันนะครับ เพื่อที่จะคอยปกปัก ปกป้อง คนที่ถูก ย่ำยีถูกทำร้ายนะครับ ไม่รู้ สาเหตุอะไรนะครับ จับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เด็กคนหนึ่งต้องมีความลำบากใจนะครับ แต่พวกเราก็ช่วยกันกู้ภาพลักษณ์ ช่วยทำให้น้องเขามีกำลังใจ มีพื้นที่ มีที่ยืนนะ อย่างน้อยคือ ถ้าน้องคำหล่าเนี่ย ผมว่าถ้าน้องเขาได้รับรางวัลกินรีทองคำ มันก็จะทำให้ชื่อเสียงของพลังบวกนะครับ เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะหลายๆ วงหมอลำเนาะ เขาก็เริ่มประกาศชื่อพลังบวก พลังบวกนะครับ ทุกคนก็จะถามหาว่า เอ๊ะ มันพลังบวกคือพวกไหน ก็พลังบวกคือกลุ่มที่ปกป้องคนดีอะนะครับ คนที่ถูกกระทำย่ำยีนะครับ จากคนที่คิดไม่ดีนะครับ อย่างน้อยคือ วงแม่นกน้อยก็พูดถึงพวกเราเนาะ วงขวัญใจแฟนๆ แมนจักรพันธ์ก็พูดถึงพวกเรา วงรุ่งสุริยาก็พูดถึงพวกเรา แม่ลำไพใช่ไหม วงหนูพานวิเศษสิทธิ์นะครับ ก็เอ่ยถึงชื่อพวกเรานะครับ พลังบวกนะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะมีโอกาสขึ้นหลายๆ วงนะครับ ในระยะยาวนะครับ แล้วเราก็จะกว้างขวางขึ้นนะครับ ขอให้เราเกาะกันให้แน่นนะครับ เป็นที่รู้จักนะครับ อย่างน้อยคือ เดี๋ยวรอบที่น้องเขาได้รับรางวัลกินรีนะครับ ผมว่าคนก็จะเริ่มรู้จักพลังบวกเนาะ แล้วก็อย่างน้อยคนฝั่ง สปป.ลาวเนี่ย เขาก็ต้องชื่นชมศิลปินของพวกเขานะครับ มาทำชื่อเสียงในประเทศ ได้รับรางวัลเกียรติยอดนิยมในระดับประเทศนะครับ ซึ่งไม่มีนักร้องลาวคนไหนหรอกที่ได้รับรางวัลนะครับ ในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้ประกาศเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนะครับ ให้มีความเป็นพี่เป็นน้องกันมากขึ้นเนาะนะครับ รู้จักกันมากขึ้น ไปมาหาสู่กันนะครับ ทำมาค้าขายกัน ไปเยี่ยมไปเยียนกันนะครับ มีทุกข์มีสุขก็ช่วยคอยจุนเจือกันไปนะครับ อันนี้ก็พวกเราก็คิดดีแล้วนะครับ เราก็ยืนหยัดทำกันต่อไปนะครับ อย่างน้อยคือเราน่าจะก้าวข้ามพวกพลังลบมาแล้วแหละนะครับ เราคงไม่ไปเหลียวกลับมองย้อนหลังแล้วแหละว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น ต่อไปเรามีแต่เรื่องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ทำเรื่องดีๆ ต่อไปนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็มาช่วยกันนะครับ แล้วก็ทำให้เราก้าวข้ามเรื่องร้ายๆ หลายเรื่องไปได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมีแต่สร้างเรื่องดีๆ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ พ่อฮักแม่ฮักนะครับ ฝ่ายผู้จัดการที่คอยดูแลน้อง พี่เลี้ยงที่คอยดูแลน้องก็ ผมคิดว่าทุกคนก็ดีใจมีกำลังใจที่จะเดินต่อนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ สิ่งที่ดีๆที่เราทำเนี่ย ได้บรรลุประสบความสำเร็จนะครับ ให้พวกเราได้ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งมีพลังร่วมแรงร่วมใจกันครับ สามัคคีกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ประสบแต่เรื่องดีๆนะครับ สิ่งที่ดีไหลเข้ามา สิ่งที่ชั่วไหลออกไปนะครับ ถ้าทำดีก็เพิ่มพลังให้พวกเรา มีพลังที่เข้มแข็งนะครับ สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์นะครับ พรุ่งนี้ก็ ใครเสี่ยงโชคก็ให้ประสบโชคนะครับ ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ